ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะนะครับวันนี้ก็มีส่วนของตัวรถตู้นะครับตัวหน้าสั้นนะครับอันนี้ก็จะเอาไปเติมในส่วนของสาขาสุวินทวงศ์นะครับก็จะมาอธิบายใน feel ในการขับด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว สามจุดศูนย์ นะครับเกียร์ manual นะครับราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่น นะครับคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบขับให้ด้วยนะครับว่า feel การขับเป็นยังไงเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กมีมาให้ นะครับนี่เลยนะ อ่านั่นแหละที่สำคัญนะครับด้านในนะครับนะเราก็ทำการอ่ากำลังทำความสะอาด ตรงนี้ นะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะอ่าใหญ่ อ่าเบาะใหญ่เบาะหนังแบบนี้นะครับด้านหลังสี่ สามตรงนี้สองนะครับเป็นทั้งหมดเก้าที่นั่ง นะครับแล้วก็มีส่วนของตัวหน้าจอลำโพงให้แล้วเรียบร้อย นะครับครบจบสภาพหลังคาก็ถือว่าสวยนะคันนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ manual เนาะเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปกันครับ ครับสวัสดีครับมาวันนี้ก็มาขับรถนะครับรถตู้เนาะนะครับ feeling ในการขับนะครับบอกเลยว่าเหยียบนี้คือพุ่งอย่างเดียวนะครับติดเท้ามากเนาะ ระบบเครื่องเสียงดีมากนะครับแต่ไม่ขออนุญาตเปิด ให้ฟังนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์เนาะนะครับเครื่องเสียงดีมาก นะครับ feeling ในการขับก็ถือว่าโอเคช่วงล่างนิ่มๆแน่นๆนะครับเหมาะสมใครจะเอาไปใช้งานนะครับคันนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ manual เนาะวันนี้ก็ได้ขับมาเลขไมล์แปดหมื่นนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับโดยโดยรวมนะคันนี้ก็ถือว่านิ่มเลยแหละ นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันนะครับไปชมในคลิปถัดไปได้ครับ ครับ feeling ในการขับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับก็ใครที่อยากได้ไว้ใช้งานนะครับถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมรถตู้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะประมาณ สามสี่ ปีฟรีดาวน์ได้เลยพี่เพราะว่ารถรถตู้สมัยก่อนออกง่ายมาก นะครับนะออกง่ายมากแต่สมัยนี้นะครับแต่ถ้ามีติดไม้ติดมือหน่อย สองแสน สามแสน นะครับ มา หาผมเลย นะครับเครดิตไม่ดีนะครับแต่มีดาวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเลยนะครับไปป้ายแดงไม่ได้มาหาผมครับ ช่วยได้แน่นอนนะครับโดยรวมนะครับรถเดิมรอบคัน นะครับคันนี้ใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับอันนี้ผมก็อยู่สาขาใหม่แล้วเนาะเอามาเติมให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นสาขาสุวินทวงศ์ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถตู้หน้ายาวไหมนะครับคันนี้โอเคเลยนะขับมาโอเคมาก นะครับนานๆจะได้ขับมารีวิวกันสักทีเนาะคันนี้ก็เป็นในส่วนของเจ็ดเก้าเก้านะครับคันนี้เกียร์ออโต้ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับลูกค้าผมกำลังมาจัดไฟแนนซ์เนาะ สำหรับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์แสนแปดเนาะแล้วก็รถตู้หน้ายาวเพียบเลย นะครับ ก็ถือว่าสวยคันนี้เข้าใหม่นะครับเลขไมล์แปดหมื่นเองนะครับรถปียี่สิบสองด้วยนะครับเลขไมล์แปดหมื่นรถปียี่สิบสองนะครับเกียร์ออโต้ราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท นะครับนะก็มีเสียงเกียร์เสียงอะไรด้วยนะ <laughs> ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยคันนี้เลขไมล์สามหมื่นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับนะ สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับปียี่สิบนะครับคันนี้ก็ปีสิบเก้าเลขไมล์แสนห้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับนะ สองจุดแปด นะครับก็ถือว่าสวยนะรถตู้หน้ายาวเยอะนะครับ เวนจูรี่เนาะสองคันนะครับมีในส่วนของคันสีขาวแล้วก็คันสีดำนะครับตัว V ทั้งคู่ นะครับนะตัว V ทั้งคู่ นะครับใครเคยเห็นเขาแต่งไหม บอกเลยว่าสเกิร์ตรอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเวนจูรี่นะครับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ สามจุดศูนย์ V นะครับนะคันนี้ก็สวย เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับมีเต็มคาราเบล นะครับ ก็เราจะเติมในส่วนของรถตู้นี้ประมาณให้ร้อยคัน นะครับนะร้อยคันมีให้เลือกมากมายแน่นอน นะครับคันนี้ก็เป็นรถตู้หน้ายาวอีกหนึ่งคันนะราคาราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้ นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ คันนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์ manual เนาะเกียร์ manual ราคาก็จะประมาณนี้ นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น ปีสิบเก้าเลขไมล์แสนเก้านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เนาะตัวหน้ายาว นะครับรถตู้รถกระบะก็มีเยอะ นะครับ เนาะก็ประมาณนี้ใครอยากเห็นสาขาใหม่ไหมพี่ดูก่อนหลังคาเบิ่มเริ่มเลยนะครับ อ่าหลังคาเบิ่มเริ่มเลยผมพาไปดูในส่วนของอ่าต่างๆนะอันนี้ก็เป็นกระบะ นะครับนะเป็นกระบะกำลังเอาเข้ามาเติม นะครับโซนกระบะอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของ พี พี วี นะ มิว เอ็กซ์ เยอะ นะครับนะ มิว เอ็กซ์ เยอะมากมาย นี่ครับ มิว เอ็กซ์ โฉมเนี่ยนะ สามจุดศูนย์ Navi นะครับ สามจุดศูนย์ Navi ตัวนี้ผมมีประมาณเกือบห้าสิบคัน นะครับนะแล้วก็ด้านหน้าเป็นในส่วนของตัว Fortuner Leader Legender นะครับ Black Top หลังคา Black Roof สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะมีหมดเลย นะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลย นะครับนี่นะ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวคอร์สนะอันนี้ยาริสคอร์สนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวคอร์สทั้งหมด นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถเล็กนะอีโคคาร์พวก วีออสพวกยาริสนะครับ มีให้เลือกมากมายแน่นอนพี่นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆเลย อันนี้ก็เป็นยาริสตัวแฮชแบ็กตัวห้าประตู นะครับ สีสวย เนาะเนี่ยก็เป็นสถานที่นะครับ เนื้อที่ประมาณสิบไร่ นะครับนะเนื้อที่ประมาณสิบไร่ อ่า ผมพาไปดูนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพื้นที่ปล่อยรถนะครับ พื้นที่ปล่อยรถผมให้ดูก่อนนี่ครับ สวยไหมเพชรยนต์ นะครับด้านหน้าก็มีในส่วนของให้ดูก่อน อ่า อันนี้เป็นในส่วนของตัวไทยพัฒน์ นะครับครบวงจรนะครับยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างนะครับตั้งศูนย์ มีหมดนะครับนี่ครับ มีให้เลือกมากมายให้ใช้งานแน่นอน นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยเลเซอร์นะครับครบวงจรไทยพัฒน์นี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะครับ เบอร์ต้นๆเลยนะของประเทศไทย นะครับขออนุญาตอ่าให้เห็นกันชัดๆเลยนะนี่ครับ สวยพี่ รถเยอะมากมายแน่นอนนะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะของผมเนี่ยสาขาตรงนี้ติดกับเส้นสุวินทวงศ์นะครับ เส้นสุวินทวงศ์เลยขออภัยนะครับนะเส้นสุวินทวงศ์เลย นะครับขาเข้ามีนบุรี ประมาณห้ากิโลนะครับถึงมีนบุรี นะครับตรงข้ามก็เป็นในส่วนของปตท นะครับใครขับรถผ่านมาใกล้ๆกับอีซูซุนะครับใกล้ๆกับอีซูซุ นะครับฝั่งเดียวกันใครอยากได้รถมาใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ